อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซอบาฮุนคอยร เด็กๆตอบคอลาว่า ซอบาฮุน นูรเก่งมากค่ะอัฮซันตุม ไกฟะฮาลุกุม เด็กๆตอบคอลาว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร اليوم سأعلمكم جميعا أولادنا حرف الهجائية السابعة وهو حرف خاء خاء نعم خاء อ่านตามคอลานะคะข้อ ขอ ข้อคุบซุน คุบซุนขนมปัง คุบซุนขนมปังข้อ ตัวต่อไปนะคะเดล เดล ดะจาจะตุน ดะจาจะตุน เดล เดล สำหรับใบงานวันนี้นะคะขอละให้เด็กๆระบายสีฮาร์ฟุ ข้อพยัญชนะขอ ขอโคบซุนขนมปังระบายสีให้สวยงามแล้วก็อย่าลืมส่งคอลานะคะส่งในกลุ่มถ่ายรูปสวยๆให้คอลาดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คอลาขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อิลัลลิกอมอัสสลามะ